เอานะจะเล่ากันอีกนะไม่มองไม่อีกนะ ไม้เอื้อนนะ แม่ไม้โยกไม้ใหญ่ปันคนไข่ ยังไม้ยาแต่ว่าผู้ใหญ่จิตรานี่ใจใหญ่เอาลายไม่หยอก ทั้งเงินป่าเงินดงผู้ใหญ่นี่เขาไม่โกงอ่ะ ไม่กินป่ากินดงแต่ว่าผู้ใหญ่นี่เขาไม่โกงอ่ะไม่กินดอกพอตอนดึกดึกก็จะได้เปิดโดนอนกิน เดือน แสงเดือน แฟนแกเออ
เออนี่ว่า ว่าคอยและนากำปาลนา นี่ว่า กินเดือน ตลอดเสียสมภพที่เป็นพี่ชายว่าของผู้ใหญ่ก็ตั้งใจมาอยู่เพื่อนแต่นับหนึ่งให้ถึงสิบต้องกินดิบว่ากินดีนะ ก็เราก็เห็นใจดาไม่ใจป่าใจดงใจตรงใจดิ่งถึงจะเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงก็น้ำในใจดี ในใจดีเนอมาคุยก็รู้ได้แต่ไม่ใช่ใจหอม และใจ ดม วันนี้แกบนหาเพลงโคราชไม่มีสัก น้อมีสิ่งถึงว่าจะได้ผู้ใหญ่ผู้หญิงก็มีแสงและมีสี เพลงแก้บนเองลีละตลอดดอกเด้พอยอด น้ออารีเดี๋ยวบ้านของเราก็ต้องเจริญสบายอารมณ์
ด้วยดวงใจใสบริสุทธิ์ด้วยคำพูดที่แสนอ่อนหวานอย่าด่วนตำหนิคือมันมีตำนานเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟังให้สบายกำเนิดเกิดก่อนอดีตการก่อนจะมีกำนันมีท่านผู้ใหญ่สมัยรอห้าท่านว่าเอาไว้ผมจะบรรยายเนยท่านได้ยินปรับปรุงแก้ไขด้านการปกครองให้ถูกทำนองนักกันทั่วธานินสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ปกครอง แผ่นดินมิใช่ธรรมดามีการทดลองปกครองเมืองไทยเริ่มตั้งผู้ใหญ่โดยให้สัญญาในปีพศสองสี่สามห้าโดยเจ้าพระยาบอกให้ได้ยินโดยหลวงเทสาจิตตราวิจารณ์ตั้งผู้ใหญ่บ้านอำเภอบางปะอินหน้าที่กรุงเก่าผมเล่าเรื่องจริงนะไม่เคยแอบอิงหรือพิงนิ ยาย โดยให้พระยานมหาอมาตยาธิบดีทำหน้าที่ใหญ่เสด็จโรหาทรงประทานให้เลือกตั้งผู้ใหญ่ที่อยุธยาจดหมายเหตุผมเคยอ่านเห็นนี่แหละจึงเป็นที่ไปที่มาเลือกตั้งผู้ใหญ่นะแม่ชัยยาเกิดเลือกตั้งมาแรกเริ่มเดิมมีเนื่องด้วยพระยามหาอมาตย์ชื่อเล่นนายเสงวิริยะสิริผู้รับมอบหมายในทำหน้าที่เลือกตั้งที่มีผู้ใหญ่ที่มาจึงถือกำเนิดเกิดผู้ใหญ่บ้านมาตั้งแต่นั้นจึงนานนักหนาเกิดขึ้นในปีสองสี่สามห้าจดจำไว้นะประวัติแน่นอนสมัยก่อนนี้มีแต่ผู้ชายได้เป็นผู้ใหญ่ไม่มีย่อหย่อนเพราะฝ่ายผู้หญิงมีไว้แย่ย้อนที่หลับที่นอนเป็นแค่คุณนาย แต่ณวันนี้นะไม่มีเชยนิ่งเราได้ผู้หญิงมาเป็นผู้ใหญ่และด้วยรักด้วยความห่วงใยได้เป็นผู้ใหญ่ ว่าตามสัญญาบรรดาพี่น้องที่ได้เทคะแนนกันอย่างหนักแน่นมีมากหนักหนาเพราะนะพี่น้องมีความเมตตาอยากจะพัฒนาอเนกนะอนันต์ทำง่ายง่ายนะผู้ใหญ่นระงมมาให้เชื่อผมจะไม่มีภัยผ่านฐานะตำแหน่งท่านเป็นผู้บ้านต้องทำงานไม่ต้องงมงาย ไอ้นอนละบดอนในอยู่ช่วยอุ้มชูนะทั้งหญิงนะทั้งชายสมกับที่ท่านให้กำลังใจให้เป็นผู้ใหญ่ มีปัญญารูปร่างก็สวยมันอับซ้อนนี่แน่นอนดีหนักหนาจะเป็นนะผู้ใหญ่ไฟพัฒนานั้นได้เลือกตั้งมานะคะแนนตั้งมีขอขอบคุณนะบรรด พี่น้อง ที่ให้คะแนน ผู้ใหญ่จิตราขอขอบคุณทุกๆคน วันนี้สักขีที่มีเป็นพยานมาหลายหมู่บ้านมาร่วมทำบุญหลายนะผู้ใหญ่มีใจค้ำจนนะมาร่วมทำบุญสบายสบายทั้งผู้ใหญ่โก ชื่อตึกกองผู้ใหญ่ว่องก็มาว่องไว ผู้ใหญ่ชุมฐานะพี่ชายตั้งอกตั้งใจอย่างอัศจรรย์มาช่วยเจิมนำมาเสริมน้ำใจ ให้สบายเถิดผู้ใหญ่บ้านไม่ว่าผู้ใหญ่ละหรือนายกำนันวันนี้นี่สำคัญรักสามัคคีบ้านระงมจึงเกิดมีงานหานี่กำปั่นนว่าผิวดำปีมาเล่นทดแทนในว่าวงดนตรีเพราะว่าฝนมีตอนค่ำฝนมาต้องขอขอบใจท่านทั้งหลายที่ไม่นีนั่งฟังอยู่นี่สมปรารถนาแสนเริงรื่นสดชื่นนอุราคุณจิตรามีไมตรีไม่แปลกดังแล้วแยกวง ขอบคุณนะแท้ๆที่เท่าแก่สมภพที่ได้มาพบเพื่อนพ้องน้องพี่เป็นคนอ่อน